สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการเช็คนะครับว่าเราได้สิทธิ์ของเงินเยียวยาหรือเปล่านะครับ ในมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ หรือ สามสิบสาม นะครับ ตอนนี้เราสามารถเข้าไปเช็คที่ได้ที่เว็บไซต์นะครับ เข้าไปที่หน้า Google นะครับ เข้าที่ Chrome หรือเบราว์เซอร์ทั่วไปก็ได้ในมือถือ พิมพ์คำว่า เอส เอส โอ นะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้ครับ ถ้าไม่เจอให้พิมพ์ตามข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้พิมพ์แบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ อี โฟร์ form new เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป มันก็จะมีให้ตรวจสอบของตัวนี้นะครับ สามสาม สามสาม จะได้ น่าจะได้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย มั้งครับ ส่วน สามเก้า จะได้ ห้าพัน นะครับ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ เรามาตรวจคันที่ สามเก้า ก่อนนะครับ ตีเข้าไปก็ใส่เลขบัตรประชาชนครับ อย่างผมก็ใส่เลขบัตรประชาชนผมไป แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ ตามที่เห็นข้างบนนี้ กดค้นหานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาว่าเลขบัตรประชาชนนี้ได้รับสิทธิ์จะโอนเข้าวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนมาตรา สี่สิบ ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องไปเช็คที่ไอคอนที่เป็นมาตรา สี่สิบ เหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตามเงื่อนไขของเขานะครับ ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่อง เอมิน ที วี ให้ด้วยนะครับ อันนี้เริ่ม เริ่มเช็คได้แล้วแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้มัน เว็บไซต์มันโหลดมาก ดูไม่ได้เลย ตอนนี้ดูได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ